The Alpha Trader Podcast. Open your ears, open your eyes, listen.
ไหนมีคำถาม LC บวก LP รอดไหมครับ ก็รอดนะการเทรด option มันคือการเทรด ATR นะครับ มันก็มี long vol ไงครับ นี่ LC บวก LP LC บวก LP ใช่ไหมครับ แปลว่าอะไรครับ Long call ปุ้งใช่ไหมครับ Long put ปุ้งแปลว่าอะไรครับ straddle ใช่ไหมครับ มันจะถูกตอนไหน ATR ต่ำนี่ ATR ต่ำใช่ไหมครับ ถูกตอนไหนตอนโวต่ำใช่ไหมครับ แปลว่าอะไรครับ RR ตรงนี้เราดี เนี่ย ใครสอนบอกว่าซื้อ option ไม่ต้อง predict ผมถามทีเลย ถ้าเราไม่รู้จากการวางโซนที่มีประสิทธิภาพเนี่ย อย่างผมให้เอา ATR มาเลยครับ มาทำ straddle เพราะว่า win rate ตรงเนี้ยมันจะสูง ไม่ใช่คุณไปซื้อ LC ตอนกราฟมันเหวี่ยงๆค่าพรีเมียมแม่งก็แพงสิ เราไม่รู้ด้วยว่ามันไปโซนไหน เห็นไหม RR ดี เป็นที่มาของ firm ส่วนใหญ่เขามี straddle LC LP ใช่ไหมครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อไอตอน ATR ต่ำๆมันจะสวิงไง เออตรงสวิงเนี่ยเขาเลยให้อะไรครับ ให้ prop trade อย่างเราเนี่ย ไปทำรอบเพื่ออะไรครับ เพราะ breakout อ่ะเขามี LC กับ LP มี option cover ไปแล้วไง แทนอะไรครับ stop loss ไง เห็นไหมครับ แต่ปัญหาก็คือเขาจะเอาที่ไหนอ่ะมาซื้อค่าพรีเมียมอ่ะเขาก็เลยต้องให้เราไปทำรอบตรงนี้ หรือบางคนน่ะก็ทำ grid ในโซน LP อย่างนี้ก็ได้ ถ้าเราอะไรครับ เทรดไปเรื่อยๆ เราพอก่อนที่มันจะอะไรครับ ก่อนที่มันจะ breakout อ่ะ เรามีค่าพรีเมียมฟรีแปลว่าอะไรครับ ไอ้สองตัวเนี้ย option ฟรีเนี่ยความเสี่ยงเป็นศูนย์ได้run trend เนี่ยแหละครับ คือการสร้างพอร์ตง่ายๆเลย ที่ทำไมแบบ fund ใหญ่ๆเขาบอกว่าเออเทรดในโซนนี้ห้ามนอกโซน เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่านอกโซนเขาคุมความเสี่ยงตัว option ไง นี่แหละครับ นี่แปลว่าเราเริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมครับทำไมเขาต้องเข้าใจโวก่อนเทรด option เนี่ยเอา ATR ไปช่วยนะครับ นั่นแหละครับ เออ นั่นแหละครับ ถูกต้อง มันไม่ใช่เอาเปิดมาเราเอา option ไป bet เลยแม่งหลอน เออ แต่เราต้องหา CF ไปซื้อ option แปลว่าอะไรข้างบนกับข้างล่างเราได้ฟรี เออ แล้วถ้ามันเกิดระยะขึ้นมาปุ๊บเราก็ค่อยๆ สร้างพอร์ตแบบไม่เสี่ยงได้ แล้วพอปุ๊บเราเห็นตอนได้เปรียบ เราก็ไปสร้างโซนใหม่ แล้วเราก็เทรดเอารอบเอารอบเอารอบรอบรอบเนี่ยแหละครับ ไม่จำเป็นต้องเอารอบ เราใช้ grid ธรรมดาก็ได้ในการเอารอบ เรารู้อยู่แล้วว่า ATR ต่ำมันจะ sideway sideway เนี่ยแหละครับ คือพื้นฐานที่คนไม่สอนเนี่ยแหละครับท่าปกติที่ทุกคนควรทำก่อน ก่อนที่เราจะ scalp ประมาณนี้ เราเอา option เราซื้อ option เพื่ออะไรครับ คุมความเสี่ยง ใช่ไหมครับ เพื่อได้แน่ๆใช่ไหมครับ แต่เราก็ต้องหาอะไรครับ เราต้องหาค่าพรีเมียม เราต้องมีระบบหลักก่อนนะครับ ประมาณนี้
The Alpha Trader Podcast. Open your ears, open your eyes, listen.